สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาพละศึกษา ในสัปดาห์นี้ก่อนที่ครูจะเริ่มสอนในทักษะใหม่ ขออนุญาตพูดไปถึงทักษะที่เราได้เรียนมาแล้วก็คือ ทักษะการเตะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านใน มีนักเรียนหลาย ๆ คนส่งงานครูมาแล้วปฏิบัติได้อย่างดีเยี่ยมเลย แต่ก็มีอีกหลายคนที่อาจจะยังเก้ๆกังๆอยู่ยังไง ระหว่างนี้นักเรียนสามารถแก้ไขคะแนนได้โดยการส่งคลิปมาให้ครูใหม่เนาะ แล้วก็ครูจะแนะนำอย่างหนึ่งเวลาที่เรา เตะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านใน หากนักเรียนเนี่ยยกเท้าค้างไว้ตลอดแล้วลักษณะนี้ตามไปเรื่อยๆ เท้าที่เป็นเท้าหลักเนี่ยไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนวางเท้าที่เตะก่อนทุกครั้งในลักษณะนี้เตะแล้ววาง เตะแล้ววาง จะได้เคลื่อนที่ไปเล่นได้อย่างคล่องแคล่วเนาะยังไงลองฝากไปฝึกดูสำหรับในสัปดาห์นี้ ทักษะที่เราจะเรียนกันก็คือ ทักษะการเตะตะกร้อด้วยหลังเท้านักเรียนบางคนอาจจะสงสัยหลังเท้าอยู่ตรงไหนเอ่ยถ้าพูดกันง่าย ๆ เลย ตอนนี้เนี่ยครูใส่รองเท้าผ้าใบเนาะรองเท้าที่มีเชือกผูก หลังเท้าก็คือบริเวณที่เชือกผูกบริเวณนี้นะลูก จะเป็นจุดสัมผัสที่เอาไว้สัมผัสกับลูกตะกร้อ แต่ บริเวณสัมผัสเนี่ยอาจจะมีน้อยกว่าข้างเท้าด้านใน เพราะฉะนั้นเนี่ยการควบคุมลูกอาจจะทำได้ยากกว่า แต่ครูมั่นใจว่านักเรียนของครูเนี่ยสามารถปฏิบัติกันได้ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าขั้นตอนการฝึกมีอะไรบ้าง แต่ในสัปดาห์นี้ครูจะขออนุญาตไม่พูดถึงการ warm up เพราะว่าทุกครั้งไม่ว่าเราจะเล่นกีฬาหรือออกกำลังกายให้นักเรียน พึงระลึกไว้เสมอว่าเราจะต้อง warm up ก่อนทุกครั้ง เพื่อ ลดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อที่จะเกิดจากการออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬา แล้วก็เป็นการกระตุ้นให้กล้ามเนื้อเนี่ยพร้อมที่จะทำงาน โอเคไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยในขั้นตอนแรกสำหรับการฝึกการเตะตะกร้อด้วยหลังเท้า ขั้นตอนที่1นะคะนักเรียนคือการยืน ถ้ายืนเราจะยืนแยกเท้าออกเล็กน้อยประมาณ1ช่วงไหล่ จากนั้น ให้เรา เหยียดเท้าเข่าตึง ใช้เท้าข้างที่ถนัดหรือข้างที่เราจะใช้เตะลูก เหยียดไปข้างหน้าเข่าตึง ยกปลายเท้าเฉียงขึ้นประมาณ 45 องศา ในลักษณะนี้ด้านที่เข่าตึงนะลูก เสร็จแล้วเมื่อเฉียงขึ้น ลูก จะเตะเข้ามาใกล้กับลำตัว แต่ถ้าเรา ชี้ปลายเท้าลง ลูกจะออกไปด้านหน้าทันที เพราะฉะนั้นให้หนู ชี้ปลายเท้าขึ้นลักษณะนี้ เวลาเตะอีกนิดหนึ่งนะลูกเวลาเตะเข่าอีกด้านหนึ่งย่อได้ไม่ต้องตึงย่อได้เนาะย่อได้ และที่สำคัญเลยคือโน้มตัวให้นักเรียนพยายามโน้มตัวลงมาให้ใกล้กับลูกตะกร้อและเท้าเพื่อจะได้ควบคุมลูกได้ง่ายขึ้น ขั้นตอนที่1ให้เตะ1ครั้งแล้วจับ เตะ1ครั้งแล้วจับ ย่อเข่าแล้วเตะ ย่อเข่าแล้วเตะ โน้มตัวลงแล้วจับ ฝึกปฏิบัติไปแบบนี้จนเกิดความชำนาญ หลังจากที่เราฝึกปฏิบัติในขั้นตอนแรกแล้วจนเกิดความชำนาญขั้นตอนต่อไปให้เราเพิ่มจำนวนในการเตะจาก1เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5ไปเรื่อยๆแต่ว่าขอบอกเทคนิคนิดนึงถ้าใครได้ดูคลิปครูในทักษะที่แล้วการเตะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในนักเรียนจะเห็นว่าครูเนี่ยใช้เชือกในการผูกไว้กับลูกตะกร้อแล้วจับ แล้วให้นักเรียนฝึกเตะใช่ไหม ทักษะนี้ก็ทำได้เช่นกันนักเรียนลองไปฝึกดูนะลูกถ้าเตะ1ครั้งแล้วจับไม่ได้สักทีลองเอาเชือกมาเป็นตัวช่วยในการเตะดูสำหรับทักษะนี้เราจะมาเตะกันแบบต่อเนื่องเริ่มจาก2ครั้งแล้วจับ3ครั้งแล้วจับ4ครั้งแล้วจับไปเรื่อยๆ ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเกิดความชำนาญสำหรับท้ายคลิปนี้ครูอยากฝากนักเรียนไว้ว่าหากใครไม่มีอุปกรณ์ไม่มีลูกตะกร้อสามารถใช้อะไรก็ได้ที่มีความใกล้เคียงหรือคล้ายคลึงหรือสามารถเตะได้ครูอนุญาตให้ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะลูก สุดท้ายแล้วถ้าหาไม่ได้จริงอาจจะใช้กระดาษขยำเป็นลูกและเอามาเตะครูก็ไม่ว่ากันนะ ช่วงนี้ให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็หวังว่าเปิดเทอมมาเราจะเจอกันนะคะ